ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ 23 ปีเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับน้องออมกรณ์นภัสของเรานะคะแหมต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษของน้องออมเอามากๆเพราะว่าทางด้านคู่จิ้นสายยูรินะคะของน้องออมอย่างพี่หลิงหลิงควงค่ะก็ได้นำของขวัญวันเกิดไปให้กับน้องออมกรณ์นภัสแล้วซึ่งก็คือเจ้านกอันน่ารักนะคะที่เราเนี่ยได้เปิดคลิปความน่ารักให้คุณผู้ชมได้ดูกันเมื่อต้นคลิปนี่แหละคุณผู้ชมคะนี่ก็คือของขวัญสุดพิเศษนะคะจากพี่หลิงหลิงควงที่ให้กับน้องออมนั่นเองค่ะเรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่แฟนคลับสายยูริได้เห็นแล้วเนี่ยต่างก็กรี๊ดกราดนะคะให้กับคู่นี้กันหนักมากคุณผู้ชมทีนี้คำมาล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมคะเมื่อทางด้านน้องออมนะคะได้นกจากพี่หลิงหลิงแล้วเนี่ยสองสาวก็ควงคู่กันออกงานพร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการออกมาเปิดใจถึงเรื่องของขวัญนะคะที่เขาให้กันด้วยพวกเธอซึ่งก็คือนะคะบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์เนี่ยก็มีการถามพี่หลิงหลิงควงแหละว่าทำไมนะคะพี่หลิงเนี่ยถึงตัดสินใจนะคะซื้อนกให้ด้านพี่หลิงก็บอกนะคะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆการที่ให้หนึ่งชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากตอนนั้นนะคะน้องก็คือพูดมาตลอดว่าจริงๆน้องจะซื้อแล้วแต่ว่าแม่เนี่ยไม่อนุญาตนะคะน้องก็เลยขอเจ้ซื้อให้หน่อยนะคะน้องออมเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนแรกเนี่ยขอชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนะบอกอยากได้ดัชชุนพี่หลิงหลิงก็เลยเผยต่อค่ะคุณผู้ชมคะบอกนะคะว่าไม่ได้อันนั้นคือต้องให้เวลานะคะเราทั้งสองคนไม่มีเวลาซึ่งไม่ผ่านนะคะไม่ได้จริงๆก็เลยแบบว่าถ้าได้นกน้องเนี่ยน่าจะดีใจแล้วน่าจะเติมเต็มน้องได้ดีนะคะส่วนพี่เนี่ยก็เชื่อว่าน้องรับผิดชอบชีวิตของนกได้ก็เลยซื้อให้ละกันน้องน่าจะดีใจกับของขวัญชิ้นนี้นะคะแหมว่าแต่ว่าพี่หลิงหลิงค่ะรู้ใจน้องออมสุดๆเลยนะคะเนี่ยทีนี้มาที่ทางด้านฝั่งน้องออมของเรากันต่อคุณผู้ชมน้องออมเนี่ยก็บอกนะคะว่าแล้วดีใจมากเลยนะคะเมื่อวานเนี่ยจะร้องไห้อยากได้มานานแล้วพี่เขาก็รู้ด้วยว่าหนูเคยเลี้ยงนกแก้วมาก่อนก็รู้ว่าเราเลี้ยงเป็นอยู่แล้วแหละนะคะมีการถามทีนี้คุณผู้ชมค่ะว่าแม่ก้อยเนี่ยว่ายังไงบ้างนะคะเพราะน้องออมเคยบอกว่าเคยขอแม่แล้วแต่แม่ไม่ให้นะคะน้องออมก็เลยเผยบอกว่าแม่เนี่ยไม่ว่าเลยสักคำงงมากนะคะตอนแรกเนี่ยไม่ให้เลี้ยงแล้วพอได้มาปุ๊บนะคะไม่บ่นเลยเป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยนะคะงงเลยอันนี้น้องออมก็แซวไปถึงคุณแม่ก้อยค่ะคุณผู้ชมทีนี้ด้านพี่หลิงหลิงนะคะก็เลยบอกค่ะว่าเราเนี่ยให้แล้วเราก็รีบเดินไปขออนุญาตคุณแม่นะคะน้องออมก็เลยบอกต่อค่ะว่าแล้วแม่เล่าให้ออมฟังนะคะว่าแม่เนี่ยก็ว่าทำไมพี่หลิงนะคะถึงมีพิรุธกับแม่เห็นยิ้มตาปิดแล้วก็เดินไปนะคะและพี่หลิงก็เล่าต่อค่ะคุณผู้ชมขาบอกนะคะว่าก็เกรงใจแม่นะคะดูแลน้องดีๆด้วยน้องออมก็รับปากพี่หลิงหลิงนะคะบอกว่าสัญญาค่ะแหมบอกเลยคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่หวานเอา มากๆจริงๆนะคะเขาให้นกแก้วเป็นของขวัญวันเกิดกันค่ะคุณผู้ชมใดๆเนี่ยความน่ารักอีกหนึ่งความน่ารักนะคะก็คือแม่ก้อยนฤมลเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือไม่อนุญาตให้น้องออมเลี้ยงแต่ไงเป็นงั้นล่ะคะแม่ก้อยเมื่อพี่หลิงหลิงซื้อให้น้องออมแม่ก้อยก็อนุญาตเลยไม่ว่าสักคำอีกด้วยนะคะน่ารักสุดๆเลยแหละค่ะ